พวกเราอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้วกระตักกระตักกระตักเกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะพี่ไก่ หนีเร็ว อะไรกันทำไมต้องรีบหนีด้วยอ่ะ นั่นน่ะสิแม่จ๋า <laughs> ฉันจะจับไก่ที่นี่ไปให้หมดเลยกระตักกระตา อย่าทำอะไรไก่เลยนะไก่ขอร้อง ช่วยไม่ได้นะฉันจำเป็นจะต้องจับพวกแกไปจริงๆ กระตักกระตัก พ่อจ๋าช่วยดูด้วย อย่าทำอะไรไก่เลยนะ ไม่ต้องร้องหรอกนะเดี๋ยวแกก็ได้ไปสบายแล้วกระตักกระตักนี่เอาฉันมาที่นี่ทำไม ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะและเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องนิวด้วยนะคะใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mini World Block Art นี่ไดโนมาทำอะไรที่นี่นะ พอดีว่าฉันมีธุระนิดหน่อยนะ แล้วแจนล่ะมาทำอะไรที่นี่ เพราะเรากำลังจะมากินไก่ เค เอฟ โอ ที่นี่นะ อะไรนะ ใช่เหรอ นั่นแหละนั่นแหละไก่ที่ผู้พันทอดอร่อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนสิรอฉันด้วยแล้วไดโนล่ะมาทำอะไรที่นี่ พอดีว่าฉันมีนัดกับผู้พันน่ะ แล้วนายนัดอะไรกับผู้พันเหรอ หรือว่านายจะได้ส่วนลดพิเศษน่ะ ไม่ใช่สักกันหน่อยพอดีว่าฉันเอาไก่มาส่งให้กับผู้พันน่ะ เอ๊ะไก่ที่อร่อยอร่อยนั่นมาจากนายเองเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะนะแต่ผู้พันสั่งไก่ฉันตั้งหลายตัวฉันจับมาให้ได้แค่ตัวเดียวเองอะหุยตรงนี้มีอะไรบางอย่างด้วยแฮะ ว้าว นี่มันเบอร์เกอร์เนื้อวัวหอมๆนี่นะสุดยอดไปเลยฉันจะได้กินอิ่มแล้วแล้วนี่ล่ะมีน้ำแตงโมด้วยโอ้นี่แหละสวรรค์ของแท้เลยอืมอร่อยจังเลยฉันชอบที่นี่จัง แต่เอ๊ะทำไม ร้านที่นี่ถึงได้เงียบๆนะ หรือว่าตอนนี้ร้านจะยังไม่เปิดคงไม่ใช่หรอกมั้ง ว้าวดูตรงนี้สิมีเมนูเพียบเลยน่ะไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนักเก็ตหรือแม้กระทั่งไอศครีมโคลนน่ะ งั้นพวกเราไปกินกันให้เต็มอิ่มเลยนะมื้อนี้เดี๋ยวผู้พันเลี้ยงเอง อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวผู้พันรู้ผู้พันก็โกรธเราหรอก ผู้พันน่ะกว่าจะบริหารร้านได้ขนาดนี้น่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยอ่ะ มันดีแค่ไหนแล้วที่ผู้พันให้เรามาเดินสำรวจร้านแบบนี้ว้าว มีน้ำอัดลมด้วยเหรอ แต่แย่หน่อยนะฉันไม่กินน้ำอัดลมน่ะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ไดโนนายก็เวอร์ไปเพราะเราน่ะชอบน้ำอัดลมมากๆเลยนะ แต่ว่ากินเยอะๆมันไม่ดีต่อสุขภาพนะก็ควรระวังกันด้วยนะ กินได้แต่อย่ากินในปริมาณที่เยอะล่ะ รู้แล้วล่ะนะแหมขี้บ่นจริงๆเลยนะเธอเนี่ย นี่แล้ว ที่นี่มีอะไรน่าสนใจอีกหรือเปล่าน่ะ ว้าวตรงนั้นนู้นมีเครื่องเล่นด้วยล่ะ ไหนไหนไหน นั่นไงตรงนั้นน่ะฉันเห็นเครื่องเล่นอยู่ตรงนั้นนู้น ว้าวดีจังเลยพวกเรามาเล่นเครื่องเล่นกันเถอะเอ๊ะ นี่มันเครื่องเล่นอะไรเนี่ยทำไมถึงได้ดูน้อยนิดแบบนี้นะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเล่นมาเล่นปาหิมะกันเถอะทุกคน ไม่เอาอ่ะฉันจะกินแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าอย่างนั้นฉันเล่นคนเดียวก็ได้ฮึบฮึบ สนุกจังเลยฮะ เอ๊ะเหมือนฉันจะปวดชิงช่องจังเลยที่นี่มีห้องน้ำให้บริการด้วยฮะ ทางซ้ายจะเป็นของผู้ชาย นี่มัน เออ ส้วม อะไรเนี่ย นี่มัน ส้วม เออส้วมของคนจีนนี่นาหรือว่านี่จะเป็นสาขาของคนจีนน่ะ เฮ้ยกว่าจะนั่งได้ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวฮะ แต่ก็ดูแปลกตาดีจังเอ๊ะตรงนี้ มีอะไรบางอย่างด้วยนะ ที่นี่มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยทุกคนอร่อยไหม อร่อยสุดยอดมากเลยไดโนแล้วนั่นนายจะไปไหนน่ะ แต่มันน่าแปลกนะ อาหารที่อยู่ที่นี่ ฉัน รู้สึกได้ว่าใช้เนื้อพิเศษไม่น่าจะใช่เนื้อไก่นะ นั่นไงนั่นไงเจอผู้พันแล้วทุกคน นี่ผู้พันเรียกนายแล้วไดโน นี่มันแม่พันธุ์ไก่สุดยอดขอบใจนะไอ้หนูฉันจะให้รางวัลนายโดยการให้นอนพักโรงแรม เค เอฟ โอ ของเราฟรีหนึ่งคืนไปเลย ขอบคุณนะครับ นี่พวกเราไปเดินดูรอบๆนี้เถอะนะ ได้เลยเดินกันให้ทั่วๆนะที่นี่มันค่อนข้างจะใหญ่ ระวังหลงทางล่ะอย่าแยกตัวกันไปไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มนะ ขอบคุณนะครับคุณผู้พัน คุณผู้พันใจดีจังเลยเอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรน่ะ ลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่า นี่มัน วิพอเหยียบแล้วมีไข่อะไรบางอย่างออกมาด้วยนะครับ ข้างล่างนี่อะไรนะ เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรน่ะ ตายละผู้พันเลี้ยงตัวอะไรไว้น่ะ
พวกข้าคือสัตว์เลี้ยงของผู้พัน
อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
มานี่สิไอ้หนู มาใกล้ๆ
อย่าเข้ามานะถ้าเกิดว่านายเข้ามาฉันจะฆ่านายตรงนี้ล่ะ
อะไร จะทำอะไรฉันเฮ้อเฮ้อจะทำอะไร
อย่าเข้ามานะนี่มันตัวบ้าอะไรนะ มันเหมือนมนุษย์กลายพันธุ์เลย หรือว่า ผู้พัน จะจะทดลองมนุษย์ในห้องนี้นะ
เอ้ยไอ้หนูทำไมถึงได้
อยู่ไม่ได้แล้วออกไป ออกไป ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย เอายังไงดีนะอยากนอนโรงแรมของผู้พันแต่ว่า ผู้พันหายไปแล้วนะ
เมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราได้กุญแจมาแล้วนี่
ใช่แล้วนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะไดโนเรารีบไปพักผ่อนกันเถอะ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าทางออกจากที่นี่มันอยู่ที่ไหนแล้วนี่อะไรนะ ผู้พัน ผู้พันมาอยู่อะไรตรงนี้ ช่างเป็นรูปที่สวยงามจริงๆเลย ตื้นตันใจ เอ๊ะฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วทุกคน ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย ฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นฉันคงต้องนอนที่นี่แล้ว โรงแรมอย่างนั้นเหรอ นี่ไงฉันมีกุญแจเขาบอกว่าให้เอาเจ้าสิ่งนี้ไปติดตรงหน้าประตู เอาแผ่นโน้ตภาษาจีนนี่เก็บไว้ในนี้ละกันนะ อย่างน้อยคืนนี้ฉันก็คงต้องหลับพักผ่อนที่นี่ก่อน เจ้าไก่ตัวนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ยรู้สึกง่วงจังเลย รีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้มีแรงในการหาทางออกต่อไป
เอาละได้เวลาแล้วเดี๋ยวฉันจะให้แกไปอยู่ในที่ของแกนะ แกไม่ต้องกลัวนะแม่ขนแกนี่เงางามจริงๆเลย นี่แหละไก่พันธุ์พิเศษ ฉันจะ ทำให้แกกลายเป็นไก่ที่อร่อยที่สุดเลยนะ
กระตักกระตากไม่เอา
อย่าร้องอย่าร้องอยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวฉันไปเอาเข็มฉีดยาแป๊บหนึ่งนะ
กระตักกระตากไม่เอาฉันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่หรอกนะ ใครก็ได้ช่วยฉันที นั่นมันทางออกแน่ๆเลยกระตักกระตักกระตัก สู่อิสรภา ช่วยไก่ด้วย
เฮ้ยนั่นมันอาหาร
ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ที่นี่จะจับฉันไปทำแฮมเบอร์เกอร์ เมื่อกี้นี้เหมือนได้ยินเสียงคนร้องเลย รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเอง ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ อยากเล่นเกม Mini World Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยค่ะ เป็น map ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คนสร้างเนี่ยเก่งมากๆเลย สร้างได้เหมือนมากๆเลยนะคะ เรื่องที่แต่งนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ไม่ใช่เรื่องจริงนะจ๊ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ รักนะ จุ๊บๆ